ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของสมุนไพรและแฟนๆ รายการ The People Show จะต้องคุ้นหน้าแขกรับเชิญท่านนี้เป็นอย่างดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ จากบริษัทดร.เฮิร์บเฮลท์ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อย
ะ
สวัสดีครับ
ครับ หายไปหลายปีเลยพี่อ้อย
<laughs> ลี้ภัยการเมือง
แต่
<laughs> ไม่ใช่ลี้
เฮ้ย
<laughs>
ภัยสงคราม อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
เออ
อยู่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์เฮ้ย
ค่ะ
ค่ะ
โรงงานพี่ก็อยู่บุรีรัมย์
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เดี๋ยวท้าความนิดนึง
ช่วงโควิด
ใช่พี่เขาจะมีผลิตภัณฑ์สุขภาพอะไรอ่ะโอ้เอามาช่วยเหลือคนเยอะแยะเลย
ใช่
ค่ะ
นะฮะพี่อ้อยเอ็มอเนี่ยเป็นประธานบริษัทด็อกเตอร์เฮิร์บเฮลท์จำกัด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะผลิตภัณฑ์ที่พี่เขาก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรต่างๆจากสมุนไพรเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สบู่พี่เขาก็ผลิต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งออกไปประเทศนู้นประเทศนี้เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
โรงงานอยู่ที่
บุรีรัมย์ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะย้ายบางส่วนไปพิษณุโลกย้ายแล้วล่ะค่ะเพราะว่ากลัว
เพราะว่า
ทางฝั่งนู้นเขายิงไอ้นี่มา
อ๋อกลัวสมเด็จเขาส่งของขวัญมาให้
อืม กลัวได้
<laughs> เตโชค่ะ
กลัวได้รับผลกระทบอ่ะ
จริงๆจริงๆคำว่าเตโชนี่แปลว่าไฟ
ค่ะ
ไม่ใช่แปลว่าเดโชนี่แปลว่าเดชแปลว่ามีเดชบารมี แต่เขาใช้คำเตโช
ค่ะ
เตโชนี่แปลว่าไฟ เห็นไหมคะธาตุไฟก็คือธาตุเตโช
อืม
มันก็เลยนำสิ่งร้อนๆมาให้กับแผ่นดิน
อ๋อ
อ
โอ้แผ่นดินเขานะ
ืม
อ๋อ มันก็เดือดร้อนถึงเราด้วย ดังนั้นเราต้องดับด้วยธรรมะ
เออ นี
อื
ดับด้
่
ม
วย พระพุทธศาสนา ดับด้วยศาสนา
ครับ
เพราะศาสนาเป็นสิ่งดีค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้แผ่นดินมันจะมาสงบร่มเย็นได้ด้วยศาสนา เพราะว่าประเทศไทยตัวทีเห็นไหมคะ
ครับ
ประเทศไทยตัวทีทีนี่คือ พับสิคะ พับตัวที
พับตัว T ก็เป็นตัว
ค่ะ
L
มันก็จะเป็นตัวเลขของความเที่ยงธรรมไหมคะ ทีนี้มา
อืม
ไทย
ยังไงยังไง
คำว่าไทยแลนด์เนี่ยภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ สันนิษฐานนะคะ ด้วยความที่พูด ใช้ภาษาที่บ้านนะคะ ที่บ้าน
อืม
มีโอกาสนะคะ ได้ศึกษาทั้งภาษา บาลีสันสกฤต ภาษาขอมนะคะ
อืม
ก็จะบอกคำว่าไทยแลนด์เนี่ยมาจากคำว่า ทีเนี่ยธรรมะเที่ยงธรรมยุติธรรม
โอ
เป็นประเทศที่มีอารยธรรมที่ดี
้
อารยะคือความดี อารยะคือชนแห่งความคนชุมชนแห่งความดีงาม
โอ้
ประเทศไทยเนี่ยต่อไปประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางแห่งการรวมวัฒนธรรมในสิ่งที่ดีงาม เหมือนที่บอกว่าจะสู่ยุคศรีวิไล
โอ้โหพี่อ้อยนี่นอกจากผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแล้วผมว่าพี่น่าจะไปเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ประวัติศาสตร์สามารถพูดได้เลยว่าจริง ๆ แล้วประเทศไทยเรานะคะ พระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยค่ะคือ
โอ้ยพี่อย่าเพิ่งไปถึงนู่นเลย
ท่าน โอ้ยท่านเกิดที่ประเทศไทยนะคะ
เนี่ย
พี่อย่าเพิ่งไปถึง
น้อง
อ่ะเอามาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
พระเจ้าชัยวรมัน
ที่ผ่านมาพี่อ้อยไปปลูกข้าวอยู่ที่บุรีรัมย์ด้วย แล้วตอนนี้ข้าวไปไหนละคะ
ใช่ค่ะ ข้าวก็แจกทหารค่ะแจกคนที่มาอืยู่ศูนย์อพยพค่ะ
อ ม
ตอนนี้ก็เหลือไว้แค่พอกินนะคะแล้วก็ให้คนที่เรารักกิน
อย่างนี้ อย่างนี้คือวันนี้พี่อ้อยมารายการ The People Show ของเรา พี่อ้อยต้องการที่จะนำของที่พี่อ้อยผลิต
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ปลูกด้วยอย่างข้าว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่งไปช่วยเหลือนะฮะคนที่ชายแดน
ใช่ค่ะทั้งทหารทั้งคนอพยพ
ทั้งทหาร อ่า
ทั้งคนเดือดร้อนทั้งทหารตำรวจทั้งคนที่อสมหรือใครที่
โอเค
เจ้าหน้าที่ทุกคนหรือโรงพยาบาล
ครับ
เราต้องมาช่วยกันค่ะ
ที่พี่แพ็คมาแล้วก็เอามาเนี่ยมันเป็นแค่บางส่วนนะ
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรบ้างอะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
เจลแอลกอฮอล์นี่กันยุงได้ด้วยค่ะ
อ
กันยุงด้วย
กัน
ืม
ใช่ค่ะมันจะมีสารสกัดตะไคร้มีสารสกัดที่กันยุงกัดใช่ค่ะ
กันยุง โอเคแล้ว
อืม
มีมะกรูด
ก็มียาหม่องเป็นบาล์ม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้พี่อ้อยบอกว่าจะเหมาะกับการใช้งานสะดวก
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะไม่หก
โอเค
ทหารสามารถพกติดตัวไปได้แล้วเวลาที่เขาเหนื่อยหายใจไม่ออกก็เอามาแตะตรงจมูกนะคะมันจะหอมสดชื่นที่ให้คุณเป้
โอเค
อืม
ลองนะคะ
อ่า
อ่ะแล้วตรงหน้าคุณเป้มีสบู่ด้วย
ค่ะสบู่นี่ก็คือเป็นสบู่ธรรมชาติที่ช่วยในเรื่องของผดผื่นคันแล้วก็แผลมันจะแห้งเร็วเพราะว่าในนั้นเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเป็นพวกอะโลเวล่าว่านหางจระเข้มะลุมสารสกัดตำลึง
โอเคนี่มีสบู่ อืม
ค่ะ
สารสกัดพวกยะนางเป็นยาฤทธิ์เย็นค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงพี่โอ
อ่ะตรงฝั่งนี้บ้างค่ะในถุงนี้คืออะไรคะ
อันนั้นเป็นสารสกัดจากพวกกุหลาบดอกไม้ ดอกบัวเกสรบัวหลวงแล้วก็เป็นสารสกัดจากแตงโม
เอาไว้ทำอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นสบู่สำหรับแจก
อ
ให้คนืทุกคนนะเรามาช่วยกัน
ม แล้วมาฝั่งนี้บ้างค่ะฝั่งนี้เห็นมีเป็นขวดๆค่ะ
อันนี้เป็นเบต้าคูแคนกับกระชาย เวลาอันนี้สำคัญเพราะว่ามันเวลาที่เราเหนื่อยๆนะคะแล้วร่างกายเราพักผ่อนไม่เพียงพอก็ต้องทานอาหารเสริมเข้าไปเพื่อที่
อืมอืม
ค่ะ
จะช่วยฟื้นฟูร่างกายแล้วบางคนไป
โอเค
อ่า
อยู่ในอากาศแบบนั้นเป็นภูมิแพ้
อ๋อโอ
ค่ะ
นะคะ
เค
แล้วทางนี้คะเป็น
เป็นเจลอา
สบู่
ขวดๆนี่
บน้ำ
เจลอาบน้ำ
อ๋ออันนี้เจลอาบน้ำอ่ะแล้ว
ใช่ใช่อันนั้น
ขวดเงินเงิน
ขวดเงิน
เป็นสเปรย์แก้ปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยนะคะแล้วก็แบบ
ฮะ
เขาไปรบช่วยเราใช่ไหมเขาเหนื่อยเขาอะไรเงี้ยก็มาฉีดให้มันสดชื่น
เออเออเออ ไหนไหนขอ
อ่ะไหนไหนคุณเป้ลองได้
ลองฉีดดูหน่อยสิ
ค่ะ
ไหมอ่ะ
ผมแขนยาวฉีดใส่แขนพี่อ้อยหน่อยนะ
ได้ค่ะ
อ๋อเป็นแบบอ๋อเป็นแบบน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบน้ำ
อื ม
ฉีดแก้ปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
เนี่ยค่ะแล้วก็จะหายใจโล่งสดชื่นเพราะเขาจะเหนื่อยใช่ค่ะมีกลิ่น
ไหนมีกลิ่นไหมคุณเป้ไม่ให้ดิฉันลองสิ
อ่า
อันนี้จะใส่สารสกัด
ขอลองต้นคอเลยได้ไหมคะปวดต้นคอ
เฮ้ยอย่า
ได้
อยู่พอดีได้ไหมได้ไหม
พึ่งดิ
ได้ค่ะ
ไหนไหนก็ไหนไหนละอ่ะ
มันโดนผม
อ้าวรออันนี้นี่เฮ้ยเย็นคุณเป้หอมด้วย
โดนผมก็ไม่เป็นไรเป็นสมุนไพร ใช่ค่ะมันจะเย็นแล้วหอม
กลิ่นหอมเหมือนเราอยู่ร้านนวดอะนวดแผนไทยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลอ
ใช่ค่ะเพราะว่า
เฮ้ยนี่คุณลองคุณลองคุณ
เอา
พี่น่ะจบวิศวกรสิ่งแวดล้อมแล้ว
ต้องลอง
อืมอืม
ก็จบแพทย์แผนไทยนะคะแล้วก็
อ่าโอเค
มีโอกาสที่อยากทำสิ่งดีๆให้กับคนที่เขาไปปกป้อง
โอเค ครับ
อธิปไตยให้เราปกป้องประเทศให้เราซึ่งเขาอยู่กลางดินกินกลางทรายลำบากกว่าเราเราก็ทำสิ่งดีๆคืนกลับไปให้เขาค่ะ
อืม ครับ อันนี้คือส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้วค่ะเคยส่งไปบริจาคเยอะแล้วสบู่นี่หลายพันก้อนแล้วค่ะ
ตลอดไปเรื่อยๆอ๋อคือของที่เอามาโชว์วันเนี่ย
ใช่ค่ะค่า ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่ก็ส่งเป็นล็อตเป็นล็อต
ใช่ค่ะ
ไปอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ที่มาใน People Show คือ
วันนี้ก็คือถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนนะคะเราก็จะส่งของไปช่วยนะคะคนที่อยู่ชายแดนทหารตำรวจนะคะหรือ คนอพยพค่ะเพราะว่าเชื่อมั่นว่าตอนนี้ทุกๆคนต้องการกำลังใจนะคะต้องการการเยียวยาทางใจ
อืม ใช่ อ่า
เขาอยู่ลำบากกว่าเราเรายังได้กินนอนสบายกว่าเขาแต่เขายังลำบากกว่าเรา
อืม โอเคแล้วเราหมายถึงว่าไงให้แฟนๆรายการ The People Show
ค่ะ
คือถ้าอยากจะร่วมส่งของไปให้กับคนชายแดน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยากได้บริจาคเท่าไหร่แล้วก็
แล้วก็ติดต่อมาที่พี่อ้อย
ส่งไป ใช่ค่ะ
บอกว่าอ่ะสมมติร่วม100 บาท
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยก็จะจัดของไป 100
ค่ะ 200ก็ได้ค่ะออกเองด้วยสมทบค่ะ
อ่า โอเคสมมติ
ค่ะ
อ่ะ
พี่ก็จะรวบรวมของ
ค่ะ
จะเป็นสบู่เป็นอะไรก็แล้วแต่
ส่งไปให้เขา
ก็ส่งไปให้เขา
ใช่ค่ะ
หรือผมจะบอกพี่อ้อยขอ100ผมอยากได้สเปรย์เนี่ยแก้ปวดหลัง
ได้ค่ะ
ส่งมาให้ทหารสัก 100ได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พี่บอกได้
ได้
100 ขวดใช่ไหมคุณเป้
เดี๋ยวจะส่งไปให้ 100 100 ขวดได้นะฮะแล้วพระนี่คือ
พระคือจริงๆแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้านะคะถ้าเราจำประวัติของพระพุทธเจ้าได้ท่านประสูติมาในความพร้อม
อืม
คือท่านเป็นลูกกษัตริย์ที่ร่ำรวยมากพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติพรั่งพร้อมด้วยข้าทาสบริวารพรั่งพร้อมด้วยทหารแต่สุดท้ายแล้วท่านก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สัจธรรมไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้มนุษย์พ้นทุกข์
ครับ อืม
แต่ความที่จะทำให้มนุษย์พ้นทุกข์ก็คือหยุดโลภนะคะโลภค่ะโลภโกรธหลงปัญหาทุกวันนี้ของประเทศชาติบ้านเมืองก็มาจากความโลภทั้งสิ้นนะคะ
ครับ โอ้โห
สิ่งที่ เตโชต้องการนะคะเขาก็คือความโลภอยากได้ทรัพยากรอยากได้แผ่นดินซึ่งครั้งหนึ่งประเทศไทยเคยช่วยเหลือพวกคุณไว้นะคะวันนี้คุณกลับมาทำร้ายคนไทยมากลับมาทำร้ายทุกอย่างนะคะ
อืม เออ เออ
มาสร้างสิ่งปลูกสร้างในของแผ่นดินไทย
อืม
ซึ่งจริงเขาให้คุณอยู่แค่ชั่วคราวถึงเวลาคุณกลับคุณก็กลับไปนะคะมันไม่มีใครตายแล้วเอาอะไรไปได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้ค่ะให้สิ่งดีๆให้ความรักให้เมตตานะคะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
อืม แล้ว แล้วพระนี่ยังไงพี่
ก็คือใครที่สมทบทุนถึง 1,000 บาทขึ้นไป500 บาทขึ้นไปเราก็จะมอบพระเป็นให้เขา
โอเค
เป็นการตอบแทนน้ำใจของเขานะคะอันนี้เป็นพระปางมหาสมุทรนะคะเป็นปางที่เป็นปางสมาธิเป็นปาง
โอเค ครับ
ทำให้คนสงบร่มเย็นแล้วก็เป็นปางเหมือนกับปราบมารด้วยค่ะ
ครับนี่แหละฮะ
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็นี่เป็นพระพุทธเจ้านะคะ
โอ้โห
ซึ่งท่านประสูติขึ้นมาแล้วท่านก็บอกว่าท่านจะต้องเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการ ในที่หนึ่งของโลก
โอเค
ที่หนึ่งของโลกก็คือพาทุกคนพ้นทุกข์
โอเคให้ทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ให้ทั้งหมดค่ะ
หมายถึงว่าบริจาค 1,000 พี่ให้ทั้งหมดนี้เลย
ถูกต้องค่ะ
โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเบอร์ขึ้นให้ที่หน้าจอนะฮะใครที่อยากจะร่วมส่งมอบความช่วยเหลือไปให้กับคนที่อยู่ชายแดน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะทั้งทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะฮะหรือว่าคนที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงต่าง
คนตกทุกข์ได้ยากตอนนี้ที่อยู่ศูนย์พักพิงนะคะ
ๆครับผม 081
เขาอยู่ลำบากกับเรา
932 4887 เบอร์พี่อ้อยเองนะ
ใช่ค่ะ0819324887ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อนุโมทนาบุญนะฮะพี่อ้อยฮะแหมเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมจริง
ค่ะ ใช่ค่ะมาทั้งทีก็มาแจก <chuckles> เราจะอาจจะเจอกันปีละครั้ง
ๆครับผม
<chuckles> แต่ทุกๆครั้งเราจะให้สิ่งดีๆกลับไปให้กับสังคม
<laughs> โอเค มาหลายๆครั้งก็ได้ยินดีข
<chuckles> ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
อบพระคุณครับพี่อ้อย
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ก็วันนี้นะคะ หมดเวลาของ The People Show แล้ว เดี๋ยวเราลาไปพร้อมกันเลยค่ะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ